Oh my god. Wow. So what the Hmm. Yeah. We is critical. Wait, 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 wait. Wait. Yes. Mister. Let's go. อืม ยามดึกก็ต้องเงียบๆความสงบ ถึงระยะ เหี้ยจริงว่ะ พี่เขาดูว่าโอเค เรียบร้อย โอเค สองใบเข้มๆให้รู้ไป เข้มขนาดไหนสองใบเนี่ย ไม่อยากเข้มสัสสองใบแรกโอเคไม่อาจแก้ได้นะพวกนั้น โอเคโอเค ไม่เอานะ อืม ไลฟ์ โอเค ด่านนี้ ใช้สมองเล่นในด่านนี้ แบบแบบเส้นครอบคลุมแล้วกัน ตัวนั้นหายไปไหน ลาเมง อืม มีปัญหากันสินะ เดี๋ยวตัวอะไรดีวะ อยากกระดองเลย ตัวนี้เริ่มดีเวียพลังป้องกันให้เรา เยอะมาก อีเลเซอร์ไปเลย ตัวไหน เอาแมนอีเลเซอร์ไปแบบนี้ โอเคนะอีเลเซอร์ อย่าคนดูโว้ย โอ้ย ไปเจออะไรวะ อืมอือฮึ ไปเจออะไรวะ ต้องเจออะไรยากๆแน่นอนด่านนี้ เตรียม โอเค เดามากง่ายๆเลย เล่เลยอีกแหละ โอเคไม่ยาก มั้ง มันอ่านมันไม่ยากอะไรหรอกก็แค่ เป็นเล่เลยเอง ก็ไม่น่ากว่าขนาดนั้นเลยอะโอเค โอเคเริ่มไม่ละ เริ่มมากคนดู โอเค คือเรียนทำมากไป คือเรียนทำความอิบอายผมละ น่าจะไม่อิบอายกันอะไร โอ้โหเสียงแมว จัดการเลยเคเรีย โอเคพี่หมายลิงเวน ลิงดีไกลอ่ะ เออเชียร์ไง แต่ยิงเลย โอเคไม่ยาก ไม่ยากอย่างแรง ง่ายง่ายอ่ะมั้ง อีซี่ ยิงยังไม่ไปอย่างไรครับผม ผีเสื้อเจ็บขนาดนี้โดนใช่ไหมไหม เออกินน้อยชนะ อีซี่เลยว่ะด่านนี้ ไม่น่ามีคนมาดูไลฟ์สดตอนดึกอะ ดึกขนาดนี้ใครมันจะโง่มาดูไลฟ์สดวะ ไม่มี มันไม่มีหรอกเฮีย คนดูกูหายหมด กูขอพูดให้จบก่อนได้ไหม คนดูแม่งมาดูเฉย โอเคผ่าน เหนื่อย เออสีแดงจริง ให้จริงๆสีแดง เออคนดู มีอะไรไหม โอเค หาหนังเล่นดีกว่า อ๋อคอยขอแล้วกัน จะผ่านยังไงดี ต้องมีวิธีผ่านเลยเนาะ แล้วก็ใส่ดีเบสป้องกันไปเลย ใส่เออดีเบสป้องกันไปเยอะๆด่านนี้ ด่านนี้รู้ไว้อย่างเดียวแล้วด่านต้องรีบยื้อ ต้นเกมต้องปล่อยมันไม่ได้อะไปยื้อไว้ก่อน แทงด้วย อืมเลยแล้วไง แต่ว่า อ่า โอเคเจอแล้ว มันได้เจอเลย ตัวนี้ไงลูกเบรกของเรา แล้วก็เออตัวอะไรดีวะ อืม โอเคพอแล้วมั้ง โอ้ยเชี่ยกันเลยตัวนี้เลย มันก็ดีเหมือนกัน มันแพงไปอ่ะ แล้วเราก็หยิบตัวอะไรไปทุกคนแนะนำหน่อย อ่าตัวตัวอะไรดีวะ อืม แขนก็ออกมาแล้วนะ ปืนก็เป็นปืนนี้แล้วกัน ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ของจริงอะ แล้วก็ตัวจอบาเรียเผื่อมันไม่ไหวแถวหน้า เอามาว่าแกนแค่มากันแนวหลังนะ แนวหลังไม่น่าไหว ตัวจอบาเรียแนวหลังจะเอาตรงนี้แล้วกัน มันตีไกลนิดนึง นี่ ฉันก็พึ่งทีมา ไปเลย อันนี้ก็น่าจะ easy โอเค สวัสดีครับ ไหนก็ได้ ใช่ใคร เดี๋ยวจะค่อยไปอยู่ในแชทแล้วกัน โอเค ตอนนี้เจอมุซาชิชิบหายแล้ว รู้แล้วมุซาชิ โอเค ไปเลยแมวสู่สังเวียน เอาตุ้มสองทีพอ อืม ต่อยแรงนะเนี่ยสองเวียน อะไร ทุกตัวของฉัน ไปกันเอาไว้ อย่าให้มันมาได้ รอให้มันมุซาชิมันตีก่อนที ไม่ไง โดนทีเดียวไม่ตายโอเค แค่ ขอครับ มันไม่โดนตัวแทงที่เป็นสำคัญของเราไป ก็ พอไม่รอดครับผม แต่ชิกงรอด โอเค ชิกงรอดทันที เฮ้ย เนี่ยมันมา มันมา ไปการเรื่องตัวของฉัน โอเค แล้วยังรีบเคลียร์ออกแย่แล้วไง โอเค น่าจะรอด รอบนี้จะรอดอยู่ แพ้มาหลายรอบแล้วนะ รอบนี้ขอชนะอย่างเดียว รอบนี้เพื่อนขอชนะ รีบดันเลย จากนี้ ยิงเลยพี่ ยิงขัดจังหวะเลย เอาตัวชีเวน โอเค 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 ยื้อได้ครับบอลด่านนี้ โอ้ไม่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  เอ้ยไม่โดนไม่โดน สวยครับผม ต้อง ต้อง ต้องเจาะมาเลย ไปช่วยรัว ช่วยเวฟ อืม เวฟมา เรียบร้อย เด้งเลยกระดองไป กระดองนั่นเลย แคนตบ อืม เรียบร้อย ไม่ตายด้วย ต้องการตัวล้วงหลังอย่างนี้ ไม่มีตัวเจาะมาเลย เจาะไว้เออ ชนะ เฮ้ย เฮ้ย เฉีย เฉีย ไปละ ต้อง ต้อง ต้องรอสุดสังเวียน สังเวียน สังเวียน เออ กูเกือบละ เกือบละ เกือบละ นี่กูเกือบละ โอ้ แย่ของจริง แย่แล้ว เฮ้ย แย่ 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 ของจริง แย่ของจริง แย่นะของจริง อย่างนี้แย่ของจริง โอเค โอเค ต้องรอเงินอย่างเดียว ต้องรอเงิน ไม่มีตังค์เล่นอีกแล้ว โอ้อีกแล้ว หมูป่าเวนะสองตัว โอ้ยอีกแล้วหมูป่าสองตัวเลย เฮ้ยย่าจะผ่านยังไงเนี่ย จะเอาอะไรไปผ่านด่านนี้วะ โอ้โห โอ้ ปืนไม่แรงไม่พอเลย ถามจริง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ย ปืนเนี่ย มันดูไม่ค่อยแรงเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ทำไงดีวะ ต้องมีแม็กอะ โอเค ต้องมีแม็กต้นเกม แล้วก็ต้องหาเราเล่นก่อน อืม ฮ่าฮ่าหัวเราะไปเลย ให้ตายเถอะ หัวเราะไปเลย เดี๋ยวหาเราเล่นก่อน แก้ปัญญาความโกรธ นี่ ไม่มา เล่นจบไปแล้ว ไม่มาอีกแล้ว โอ้ อืม โอ้ คนดูหายเรียบร้อย โอเคงั้นเดินหายสดเลย ปิดเลย